ครับวันนี้ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณหรือชาวบ้าน ให้ขนานนามว่าพระครูแจ้พระมุผู้มีแต่ให้ เนื่องด้วยเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระครูจะทำมาเป็นประจำเป็นหลายสิบปีแล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่ญาติโยมสาธุชนจะนำแบนลังนกซุปไก่ผลไม้มาถวายพระครูนี้ เป็นจำนวนมากเลยนะครับทุกๆปี ได้เป็นหลายๆร้อยกระเช้าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ได้แกะแกะแล้วก็ห้าขวดบ้างหกขวดบ้างแล้วแต่พร้อมด้วยเงินสองร้อยบาทเอามาแจกคนป่วย ที่โรงพยาบาลบางพลีทำมาเป็นประจำตั้งแต่ผอ.นำพลผอ.พิเชษฐ์ผอ.สกล จึงมาถึงปัจจุบันนี้ท่านผอ.ประพัฒน์ธรรมสอนซึ่งท่านได้มารับตำแหน่งใหม่ก็ยังไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันท่านคงเห็นแล้วว่าเออเจ้าอาวาสองค์นี้ทำงานแล้วก็เป็นผู้ให้อยู่ ตลอดเวลาและวันนี้ถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่ก็ไปพบผู้สูงอายุ หนึ่งรายอายุหนึ่งร้อยปีได้นำกระเช้าแบนหนึ่งกระเช้าใหญ่ พร้อมด้วยปัจจัย ห้าพัน บาทแล้วก็ มอบให้คนติดเตียงกระเช้าหนึ่งกระเช้า ปัจจัย สามพัน บาท ส่วน อายุร้อยปีนั้นก็ ห้าพัน ติดเตียงนั้น สามพัน เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเราเหน็ดเหนื่อย ปกติพระครูก็เลี้ยงอาหารอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่วันนี้ถือว่าพิเศษญาติโยมถวายปัจจัยชั้นไว้พอสมควรก็นำปัจจัยมา แจกให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลเจ็ดร้อยฝาท่านคนละสามร้อยบาทถือว่าได้ทำบุญ ปีใหม่ญาติโยมถวาย แบนลังนกอะไรก็แล้วแต่มาถวายแล้วบุญกุศล เกิดขึ้นกับญาติโยมพระเอาไปทำประโยชน์อีกเอาไปแจกคนไข้ คนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลบางทีนั้นไม่ใช่คนไข้ร่ำรวยนะครับเป็นคนยากจนได้แบนขวดหนึ่งเห็นเขาดื่มแล้วเจ้าวาดชื่นใจก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมด้วยที่นำแบรนด์มาถวายและพระก็เอามาทำประโยชน์ดังนั้นขอขอเชิญชี้แจงนะครับให้ท่านสาธุชนได้ว่าพระเอามาทำประโยชน์จริงๆนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยกันสาธุ